ในท่ามกลางความแตกแยกของผู้คนในสังคมที่เต็มไปด้วยความโกรธ เราทั้งหลายต้องกลับมาตั้งสติ ถ้าหากว่าเราต้องการให้แผ่นดินสงบสุขร่มเย็น ก็คงจะต้องกลับมาคิดทบทวนว่าสิ่งเลวร้ายทั้งหลายทั้งปวงที่มันเกิดขึ้นนั้น เราคนไทยด้วยกันทุกคนสร้างมันขึ้นมา และที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราต้องมาชำระสิ่งเหล่านี้ให้หมดจดสะอาดบริสุทธิ์ให้ผืนแผ่นดินของเรานั้นเป็นผืนแผ่นดินที่น่าอยู่อาศัยต่อไป การแสดงเหตุผลอะไรก็ตามที บางครั้งเหตุผลไม่ทำงาน ก็ต้องอาศัยหลักเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา มองไปเห็นเขาด้วยความสงสาร ให้เราคิดว่าโชคดีละที่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมาเราจะได้ถือว่าเป็นโอกาสสร้างบุญบารมีให้กับชีวิต ผ่อนหนักให้เป็นเบา ผ่อนอาฆาตพยาบาทให้เป็นอโหสิกรรม ขอให้เราใช้พลังบวกในการกอบกู้ชาติบ้านเมือง